นิทานเรื่อง ช้างเกเร กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีช้างตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ ช้างตัวนี้ มันไม่ชอบอยู่รวมกับช้างตัวอื่นๆ มันคิดว่ามันแข็งแรงพอ และไม่มีทางที่ใครจะมาทำร้ายมันได้ เวลาช้างเดินไปไหน มันก็จะชอบรังแกสัตว์อื่นๆเสมอ นี่ นี่นะ หลีกทางสิ เจ้าจิ้งจอก ไม่งั้นข้าจะเหยียบเจ้าลงเดี๋ยวนี้แหละ ได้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  อย่า อย่าทำอะไรข้าเลย ข้ากลัวแล้ว เดี๋ยวข้าหลีกทางให้ เจ้าช้างเดินไปเรื่อยๆ มันเจอโพรงของกระต่าย มันนึกสนุกที่อยากจะแกล้งกระต่าย มันจึงใช้งวงของมัน พังโพรงของกระต่ายลง กระต่ายตกใจ รีบวิ่งหนี นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย สนุกจังเลย ไม่มีใครกล้ายุ่งกับข้า จนในที่สุด สัตว์ป่าทุกตัวก็ไม่คบค้าสมาคมกับช้างตัวนี้ เพราะมันเกเรชอบรังแกสัตว์อื่นๆ จึงทำให้มันไม่มีเพื่อน เจ้าช้างเริ่มเหงา มันเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะไม่มีใครให้มันรังแกอีก ทันใดนั้นเอง เจ้าช้างเกเรก็มองเห็นรังมดแดง มันจึงนึกสนุกจึงบอกมดแดงว่า นี่นี่เจ้ามด หลีกทางให้ข้านะ ไม่อย่างนั้น ข้าจะเหยียบรังของเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ มดแดงตอบว่า นี่ นี่คือรัง ท่านย้ายรังของข้าไม่ได้หรอก ท่านน่ะ ช่วยเดินเลี่ยงไปอีกทางได้ไหม ท่านช้าง มดแดงขอร้องช้าง ไม่ได้ไม่ได้ ข้าน่ะไม่เคยยอมให้ใคร ทำไมข้าต้องยอมเชื่อฟังมดตัวเล็กๆอย่างเจ้า ว่าแล้วเจ้าช้างก็เหยียบไปที่รังของมดแดง เจ้ามดแดงเสียใจและโกรธมาก ที่ช้างทำรังของมันพัง มันจึงบอกกับช้างว่า ข้าจะลงโทษท่าน เจ้าช้างหัวเราะและบอกว่า เจ้าเป็นมดแดงตัวนิดเดียว จะมาทำอะไรข้าได้ เจ้ามด ในขณะที่ช้างกำลังหัวเราะเจ้ามดแดงอยู่นั้น มดแดงก็ไต่ไปที่หูของช้าง มันไต่เข้าไปที่หู นี่แน่ นี่แน่ เจ้ามดแดงกัดเข้าที่หูของช้าง เจ้าช้างก็ร้องโอดโอย โอ้ย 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 เจ้ามด เจ้าทำอะไรข้าน่ะ ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บ ข้าเจ็บ โอ้ย เจ้ามด ถ้าท่านรังแกใครแบบนี้อีก ข้าจะบอกเพื่อนเพื่อนมดของข้า รุมกัดท่านให้ตายไปเลย จำไว้นะท่านช้าง โอ้ย โอ้ย ข้ายอมแล้ว เลิกกัดข้าเสียทีเถอะ ข้าเจ็บ ต่อไปข้าจะไม่รังแกใครอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย เจ็บ พอพอเจ้ามดพอ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าช้างก็ไม่เคยรังแกใครอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกคนอื่นที่ด้อยกว่าเรา เพราะจริงๆแล้ว เขาอาจจะเก่งกว่าที่เราคิดก็ได้